นาดว่าท่านนบีเนี่ยก็ยังมี ก็บอกแล้วว่าข้อมูลเหล่านี้ต้องคุยกันไงแล้วเราจะเอาหนังสือของชีอะห์มาเปิด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
เดี๋ยวผม
ถามว่าเราต้องการท้าชีอะห์ไหมเปล่าเราต้องการเรียกร้องให้พี่น้องซุนนีเข้าใจถึงหลักคำสอนของชีอะห์แต่ถ้าชีอะห์ต้องการจะโต้ก็ยื่นความจำนงมา
ใช่ครับ ครับผม
เราไม่เราอยู่บนที่สว่างอยู่แล้ว
ครับผมได้ครับ
แล้วชีอะห์เนี่ยมาพูดอย่างนี้เขาเรียกตัดกียะห์การตัดกียะห์คือซ่อนอำพรางถ้ายิ่งซ่อนอำพรางแต่อีหม่านยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
ในคำสอนของพวกท่าน
แล้วถ้าเกิดว่าจะนัดเพื่อที่จะ
ผมบอก
เดี๋ยวก่อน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 
ทำความกระจ่างนั้นก็เมื่อไหร่ดีครับ
ผมจำประเด็นเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องรับว่าเรากับท่าน
ไม่เหมือนกัน
อากีดะต่างกันชัดเจนใช่ไหม
อากีดะห์ของมุสลิม
ต่างกันชัดเจนใช่ไหม
อากีดะห์ของมุสลิมเหมือนกันทุกคนครับคือมีนับถืออัลล
ไม่ใช่
ท่านอย่าเลี่ยงสิ
อฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้เป็นเจ้า ผมไม่ได้เลี่ยงครับผมตอบตรงๆถูกต้อง
มุชริกก็นับถืออัลลอฮ์มุชริกในมักกะก็นับถือคุณเป็นชีอะห์คุณบอก
ถูกต้องฟาซิกก็นับถืออัลลอฮ์เช่นเดียวกันพวกกลับกรอกก็นับถืออัลลอฮ์เช่นเดียวกัน
อ้าว ฮะ
ครับผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจะมา
ครับ
พี่น้อง
เจาะจงที่ผมว่าต่างกันไม่ได้ตรงนี้ครับผม
เดี๋ยวก่อน อย่าพูดประเด็นอื่นพี่น้องเมื่อกี้รับใช่ไหมว่าอากีดะต่างกันชัดเจนถูกไหม
อากีดะห์ของชีอะห์แตกต่างจากมัซฮับอื่นๆอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ต้องพูดประเด็นอื่น
ท่านอาจารย์มูริดก็เคยกล่าวท่านอาจารย์มูริดก็บอกว่าให้มาดูซีดีครับผม
พี่น้องครับขอโทษงั้นผมให้ท่านหยุดเลยนะครับพี่น้องตอบคำถามผมก่อนเมื่อกี้พี่น้องรับแล้วยังว่าอากีดะต่างกันชัดเจนใช่ไหม
อากีดะห์ของชีอะห์แตกต่างอากีดะห์ของชีอะห์แตกต่างไม่ได้เลี่ยงครับไม่ได้เลี่ยงครับไม่ได้เลี่ยงอากีดะห์ของชีอะห์แตกต่าง
ใช่ไหมไม่ผมถาม พี่น้องอย่าเลี่ยงสิครับหยุดเลยครับหยุดเลยครับ ชัดเจนใช่ไหม
ครับผมแตกต่างจากมัซฮับ
ชัดเจนใช่ไหม
เขาก็คุยทำไม ท่านอาจารย์ไม่รับ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ฟังนิดนึงฟังนิดนึงฟังนิดนึงสมมุติว่า พวกคริสต์มันมาข้อคุยไปนี่ สมมุติว่าโบกพราหมณ์มันนี่มันมาข้อคุยไปนี่ ผมถามว่ามันมีประโยชน์อะไรที่จะคุยในเมือง
มันกำลังจะท้า
มันเป็นคนละศาสนากันพี่น้องเข้าใจไหมผมถึงถามว่าพี่น้องเล่นใช่หรือไม่ว่าอากีดะห์ต่างกันใช่พี่น้องต้องไปชัดเจนแล้วใช่ไหมพี่น้องได้ยินไหม
ได้ แล้วก็ นิดนึงนะฮะเอาอย่างนี้นะครับถ้าเกิดชีอะห์มีปัญหาอะไรก็นัดมาแล้วกัน ก็รับคำท้านะฮะกี่คนก็ว่ามาครับผมแต่แค่นั้นแหละฮะ คุณไม่ต้องมาคุยเอาผมไม่คุยนะคุณก็ไปคุยกันแล้วก็นัดกันเรามา
มุกนี้พูดแล้วที่ภูเก็ตมุกนี้พูดแล้วที่ภูเก็ต
ก็นัดมาสิคุณก็นัดมาเมื่อไหร่แล้วก็จะได้คุยกันที่ไหนก็ว่ากันมา
พี่น้องครับตอนนี้คุยกันคนเหลืองานตอนนี้พี่น้องที่มาร่วมงานจะได้ฟังประเด็นอื่นนะครับ
ก็ว่ามาฮะ
เดี๋ยวพี่น้องไปขับรถไปที่มาแล้วก็คอยนัดกันพอเหลืองานเดี๋ยว
ก็ว่ามา ก็คุณก็ไปตกลงกันสิแล้วคุณมานัดเรามา
สยิดของคุณคุณคุยไปสิ ก็คุยสยิดของคุณคุณไปคุยที่เดี๋ยวเลิกงานแล้วคุยกันมันคนมันก็มาฟังงานโน่น
อะไร
ไม่เอา คุณคุยสยิดของคุณน่ะมันสยิดของคุณไม่ใช่สยิดผม เดี๋ยวคุณนัดมากำหนดปฏิทินมาแล้วคุยกันเดี๋ยวเลิกงานแล้วคุยกัน โอเค นะครับพี่น้องครับ
เขาว่าไง
เขาบอกท่านซัยยิดบอกว่าท่านไม่เอา
ไม่เอาได้แล้วก็เราบอกว่าจะท้ามาก็ท้ามาสิ
เดี๋ยวท่านจ่อที่ไมค์เลยดีกว่า
ไม่เอา
คุยกับซัยยิดเลย
คุณคุยกับซัยยิดคุณแล้วกำหนดมาเอาวันไหนคุณนัดซัยยิดคุณมาสิแล้วคุยได้กับผมอ่ะมันไม่ได้ซัยยิดผม
คุณไปคุยกันเอง เขาคุยกันให้เขาคุย
เอาคุยกันมาเอาวันไหนแล้วก็บอกผมทีนี้แต่ผมไม่รู้จักเขาผมคุยโทรศัพท์ได้ไง
ไม่นี่ซัยยิดช่วยกำหนดวัน
เอาคุณก็นัดกันมาสิ
คืออย่างนี้นะให้เขาไปกำหนดวันมาแล้วก็ประกาศว่านี่มาแล้วก็มาคุยที่ไหนก็ว่ามานะครับของเราก็จะมาคุยกันคือถ้าอยากรู้เรื่องนี้มันคุยประเด็นนี้ไม่ได้หรอกครับนะฮะก็เขาคุยก็ตกลงกันมานะครับ
มันเลียงไงตอนนี้มันเลียง
ไม่ได้เลี้ยงรับอยู่นี่
อัลลอฮ์
มันบ่เลี้ยงกับเลี้ยงนี่เป็นอะไรยินมานี่ว่ารับอยู่นี่มันเลี้ยงนุ่มเลี้ยงหน่อยรับกับเลี้ยงเลยนะเดี๋ยวออกเสียงทานูนี่เราเคยฟังอยู่ทานูเพื่อมันอาจจะจัดงานอยู่ทานูก็ได้เป็นอะไรใจไหม
เชีย
เลี้ยงคือคนที่บอกว่ารับอยู่นี่นัดมา
ไปกัน
นี่มันเยี่ยเลี้ยงนั้นนี่ว่าเลี้ยงว่าเราเลี้ยง ก็นัดมาแล้วแต่ยึดต้นแล้วไม่ยึดผมดีล่ะ ผมไม่เลี้ยงด้วยจะนัดมาเลยจะนัดมาเลย
ให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเลิกงานแล้วคุย